สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์ประจำเดือน พฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดวงชะตาของชาวราศีกุมหรือผู้ที่ผูกดวงชะตาแล้วลัคนาสถิตที่ราศีกุมนะคะ เมื่อดาวพฤหัสบดีโคจรยกย้าย เข้าสู่ราศีมังกรในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในตำแหน่งมาตรฐานนิจ คืออ่อนกำลังนะคะ หรือว่าน้อยต่ำต้อยนะคะ และมาจากเรือนการเงิน คือกระดุมพระหรือว่าการเงินหรือรายได้ของท่านนะคะ และมาจากเจ้าเรือนของราภะคือโชคลาภความสำเร็จ หรือมิตรที่ให้ความช่วยเหลือ ฉะนั้นจึงส่งผลเกี่ยวกับการเงินรายได้โชคลาภโดยตรงของท่านนะคะ สำหรับในเดือนพฤศจิกายนนี้ เอ่อ ส่งผลเกี่ยวกับเรื่องอะไร การเงินโคจรมาเป็นวินาศ ฉะนั้นจึงทำให้ท่านนั้นมีเกณฑ์ในเรื่องของรายจ่ายทางการเงิน หรือมีการใช้จ่ายทางการเงินแบบไม่คาดคิดนะคะ ฉะนั้นจึงส่งผลในเรื่องของทางตรงและทางอ้อม เกี่ยวกับการเงินและรายได้ จะต้องบริหารการจัดการหรือวางแผนในเรื่องของการเงิน หรือการใช้จ่าย อย่าใช้เงินตามอารมณ์ อีกทั้งดาวพฤหัสบดียังส่งผลในเรื่องของเทคนิคทางการแพทย์นะคะ ในกรณีถ้าเราจะทำศัลยกรรมนะคะ หรือว่าทำอะไร เช่นไปตรวจเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนะคะ อาจจะส่งผลให้มีปัญหาบางประการนะคะ เพราะว่าดาวพฤหัสโคจรในเรือนของวินาศเนี่ย คือวินาศคือปัญหาแบบไม่คาดคิดนะคะ อาจจะเจอปัญหาเรื่องของเทคนิคการแพทย์ เช่น ไปทำฟันอุดฟันบางทีเจอหมอนะคะ อาจจะแบบว่าไม่ค่อยเชี่ยวชาญนะคะ ไม่ได้เป็น เอ่อ เทคนิคทางการในเรื่องของการทำโดยตรง ก็อาจจะส่งผลให้เจอปัญหาแบบเข้ามาต่างๆนานานะคะ ซึ่งอาจจะทำให้เราค่อนข้างมีปัญหาได้นะคะ ฉะนั้นควรที่จะ เอ่อ ไปตรวจดวงชะตาก่อนนะคะ ถ้าใครคิดจะทำศัลยกรรม เช่นการทำโบท็อกซ์ การร้อยไหม หรือว่าการทำหน้าทำตกแต่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะได้ไม่มีปัญหากลับมาภายหลังด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของการเรียนของการศึกษานั้นนะคะ อาจจะส่งผลสำหรับคนที่การเรียนต่อหรือการศึกษาบางประการ เช่น อาจจะได้ครูบาอาจารย์ที่ไม่ได้ดั่งใจ จึงทำให้เรารู้สึกว่า เอ่อ เรียนไม่เข้าใจ อ่านไม่รู้เรื่อง ฉะนั้นในโดยทางแก้นะคะ ก็อาจจะเรียกว่า เอ่อ ไปเรียนในหรืออ่านหนังสือนะคะ ประมาณช่วงกลางคืนนะ ดาวพฤหัสบดีคือดาวคุมโทษคุมภัย ดาวแห่งผู้หลักผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์นักปราชญ์ราชบัณฑิต หรือเกี่ยวข้องกับนักสังคมสงเคราะห์นะคะ หรือเป็นตัวแทนของ เอ่อ นักนายทุน ทีนี้ดาวพฤหัสบดีนะคะ เดินโคจรเข้าวินาศ ฉะนั้นลาภผลหรือรายได้ไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง ดาวพระเสาร์นะคะ โคจรในเรือนของลาภะคือโชคลาภความสำเร็จหรือมิตรที่จะให้ความช่วยเหลือ ฉะนั้นจึงส่งผลให้ท่านนั้นยังมีเกณฑ์ในเรื่องของลาภผลหรือโชคลาภแบบไม่คาดคิดแบบไม่คาดฝันนะคะ ทีนี้ดาวพฤหัสและดาวเสาร์เนี่ย เอ่อ โคจรสลับเรือนกันอยู่นะคะ ลาภวินาศ วินาศของลาภะนะคะ จึงทำให้ท่านยังมีเกณฑ์ในเรื่องของโชคลาภและความสำเร็จยิ่งถ้าดวงชะตาใครนะคะ มีดาวตั้งรับดีก็อาจจะมีเกณฑ์ที่จะมีโชคนะคะ ก้อนใหญ่นะคะ สำหรับนะคะท่านใดที่เป็น เอ่อ ตัวแทนที่เกี่ยวกับ เอ่อ ในหน้าการขายอสังหาริมทรัพย์ ที่ดินนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะโดดเด่นสามารถที่จะขายหลักทรัพย์ ขายที่ดินได้ ด้านการงานของท่านถือว่าเป็นเดือนแห่งความโชคดี แม้ดาวพระอังคารจะโคจรพักองศา ก็แสดงถึงความคลาดเคลื่อนในเรื่องของการงานในเรื่องของ เอ่อ การเงินที่ก่อให้เกิดรายได้นะคะ แต่ยังส่งผลดีเพราะว่าการงานโคจรเข้าเรือนของกดุมภะ คือการเงินหรือรายได้นะคะ ฉะนั้นการงานของท่านจะมาจากความขยันขันแข็ง ความมุ่งมั่น ความตั้งใจ ความเอาจริงเอาจังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของธุรกิจส่วนตัวหรือในเรื่องของการที่จะมีคนเข้ามาสนับสนุนส่งเสริมในเรื่องของการเงินการงาน การขายอย่างมากมาย และยังเป็นช่วงที่ท่านนั้นมีเกณฑ์ที่จะโดดเด่นในเรื่องของงานที่พลีก เพราะงานจะก่อให้เกิดรายได้ทางการเงินอย่างโดดเด่น ก็จะมีสังคมเข้ามามากมาย ฉะนั้นขอให้มีความขยันความมุ่งมั่นความตั้งใจ อย่างไรแล้วก็จะมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จ ดาวศุกร์นะคะ โคจรในเรือนของมรณะ ดาวพระศุกร์มาจากเจ้าเรือนของพันธุและมาจากเจ้าเรือนของสุภะ พันธุเนี่ยคือบ้านวงศาคณาญาติทรัพย์สินนะคะ หลักทรัพย์หรือว่าที่ดินนะคะ หรือว่าเกี่ยวกับบ้านรถ แล้วก็สุภะเนี่ยคือความสุขความสำเร็จการครองชีวิตวิถีชีวิต เมื่อโคจรในเรือนมรณะจึงส่งผลในเรื่องของการเปลี่ยนแปลง ฉะนั้นเป็นช่วงของเขาเรียกว่าในช่วงของครึ่งเดือนแรกเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์วุ่นวายในเรื่องของการซ่อมบ้าน การซ่อมรถ หรือปัญหาจุกจิกเกี่ยวกับเรื่องในบ้านนะคะ เช่นน้ำรั่วท่อน้ำพัง ปัญหาพัดลมเสียหรือไมโครเวฟมีปัญหา มีคือหรือปัญหาที่เกี่ยวกับเอ่อจะต้องเปลี่ยนหลอดไฟบ้าง คือปัญหาที่เข้ามาเนี่ยปัญหาจุกจิก เพราะเนื่องจากดาวพระศุกร์มีตำแหน่งเป็นนิจนะคะ หรือปัญหาที่เกี่ยวกับเรื่องของรถยนต์ เช่น อาจจะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนถ่ายน้ำมัน การซ่อมแซม อะไรเงี้ย มีปัญหาวุ่นวาย ทีนี้ดาวพระศุกร์มาจากเจ้าเรือนของพันธุด้วย จึงบ่งบอกถึงว่าคนในบ้านนะคะ อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการป่วยเจ็บ เป็นไข้ไม่สบายด้วยนะคะ แต่ประมาณช่วงครึ่งเดือนหลังไปแล้วนะคะ ก็ปัญหาตรงนี้ก็จะหมดไปนะคะ สำหรับครึ่งเดือนหลังนะคะ พฤศจิกายนมีดาวนะคะ โคจรในเรือนของศุภะ คือดาวพระอาทิตย์ ดาวพุธ แล้วก็ดาวศุกร์นะคะ แสดงถึงความสุขความสำเร็จการครองชีวิต วิถีชีวิตต่างถิ่น ต่างแดนต่างประเทศนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือด้วย จึงส่งผลในเรื่องราว เช่น มีเกณฑ์ที่ในเรื่องของการติดต่อการค้าขายการเจรจา มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จสำหรับใครที่กำลังจะเป็นนายหน้าการติดต่อ เออหรือมีเกณฑ์ที่จะทำธุรกรรมอะไรนะคะ ก็จะมีเกณฑ์ที่จะได้ด้วยสำหรับคนที่จะเอ่อในเรื่องของการติดต่อการค้าขาย ไม่ว่าจะเป็นพวกนายหน้า การค้าขายที่ดินก็จะมีหุ้นส่วนนะคะ เข้ามาในเรื่องของการทำธุรกิจก็จะทำให้เรานะคะ มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จ ด้านความรัก สำหรับคนโสดมีเกณฑ์ที่จะได้เจอคู่ต่างถิ่นต่างแดนนะคะ ต่างชาติต่างภาษาหรือคู่มาจากทางออนไลน์ มาจากโซเชียล มาจาก Facebook มาจากเอ่อ Instagram หรือมาจากทางเอ่อเว็บหาคู่อะไรก็แล้วแต่นะคะ ถือว่าครึ่งเดือนแรกเนี่ยก็คือมีเกณฑ์ที่คุยกันถูกคอ มีเกณฑ์ที่จะไปด้วยกันได้ แต่พอประมาณหลังช่วงวันที่ สิบหก พฤศจิกายนไปแล้วเนี่ย มันจะส่งผลให้มีปัญหากัน มีปัญหาความวุ่นวายใจ เขาอาจจะมีเรื่องที่ปกปิดบังซ่อนเร้นที่ไม่ได้บอกเราก็ได้ และให้ระมัดระวังในเรื่องของปัญหามือที่สามหรือเรื่องชู้สาวด้วย และ มันจะเห็นได้ว่าดาวพฤหัสก็โคจรเอ่อไปเป็นนิจนะคะ มันเลยส่งผลอาจจะต้องระวังความผิดพลาดเรื่องของการคิดหรือการที่จะทำอะไรนะคะ ก็ให้ระวังในจุดนี้ด้วยสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วถือว่า เอ่อไม่ได้ส่งผลอะไรก็ประคับประคองกันไป ก็ถือว่าความรักครอบครัวถือว่ามีความสุขดีค่ะ สำหรับดาวประจำตัวก็คือดาวพระราหูนะคะ โคจรในเรือนของปันธุ เป็นเกณฑ์ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงการก่อร่างสร้างตัว มีเกณฑ์ที่จะได้รถได้บ้าน การสร้างหลักฐานหลักทรัพย์ ฐานะความเป็นอยู่อย่างมั่นคง หรืออาจจะมีเกณฑ์การรีโนเวท การปรับปรุง การทำอะไรใหม่ๆนะคะ เป็นเกณฑ์ที่ประสบความสำเร็จนะคะ เหนื่อยวุ่นวายแต่นำไปสู่ความมั่นคงที่ดีนะคะ ราศีกุมเดือนพฤศจิกายน เป็นเดือนแห่งการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของโชคลาภความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการติดต่อการค้าขายการเจรจา หน้าที่การงานจะก่อให้เกิดรายได้ในเรื่องของการเงินการทอง หรือใครที่ทำเกี่ยวกับขายบ้านขายรถ ขายหลักทรัพย์ก็มีเกณฑ์ที่จะได้ ขอให้โชคดีนะคะ